เข้าเวทลงแล้วลูกนี้ ยิงแล้วครับลูกนี้ติดบล็อกอยู่ที่ลีครับลีลีได้บอลลีดึงยังไงคืนหลังให้กับอังเปาถูกแฮนด์บอลครับคุณปู่นี่ หมายเลขห้าผมไม่เตะครับหมายเลขห้าหลอกครับ ยังไม่เตะ อยู่ที่หมายเลขสิบหกหรือหมายเลขสิบสี่ ใครเตะหมายเลขสิบหกเตะไปข้างหน้าติดเข้าโอ๊ตลูกนี้อ๋อแล้วเข้าโอ๊ต พาบอลมาลูกนี้วิ่งไปกับหมายเลขสิบห้า หมายเลข เข้าโอ๊ตคืนหลังมาให้ต้นน้ำลูกนี้เอาละครับโดนแย่งไปได้โดยหมายเลขสี่ครับ เอาต้นน้ำบอกว่าเคลียร์เคลียร์เอาเอเตะเข้ามาข้างในลูกนี้ลูกนี้เอาแล้วคอลีนบอกว่าไปเอาเลยอ่างเปาไม่เอาแล้วลูกนี้เอาเจ้าลีมาที่เจ้าลีเอาลูกนี้เอา อ่างเปาพาบอลมาลอดริมเส้นอ่างเปาล็อกเข้าในเจ้าลีโอ้โหลูกนี้เป็นไงโอ้โหลูกนี้เอาบอกไหนดีบอกไม่ยุ่งก็ได้ไปแล้วเอาวางเข้ามาซีซีให้เจ้าโอ๊ต ลูกนี้โอ้โห ผู้รักษาประตูรับไม่ได้ เป็นลูกเตะหน้าประตูของทีมสาศาสตร์เอทุ่มเลยครับลูกนี้ ติดเจ้าเข้าโอ๊ตลูกนี้ยังอยู่ครับ ของหลังของของสาศาสตร์เกมมาอยู่ที่หมายเลขสิบเจ็ด ติดต้นน้ำลูกนี้ ทุ่มเลยครับติดเจ้าโอ๊ตเจ้าเข้าโอ๊ต เข้าโอ๊ต พาบอลมาเรื่อยๆให้อ่างเปาลูกนี้ทันไหมดึงโอ้โหไม่ทันเลยครับลูกนี้ เป็น ยังไม่ทุ่มครับบอกไม่มีเพื่อนมารับบอลครับ ลูกนี้ ทุ่ม เอาครับทุ่มนะครับลูกนี้ทุ่มให้กับหมายเลขหกหมายเลขหกนี่ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับในรอบแรกยิงหลายลูกเหมือนกันอ๋อลูกนี้
โอ๊ตเอาดิโอ๊ต
แย่งกับหมายเลขลูกนี้ต้นน้ำ
ดึงกลับดึงกลับ
ต้นน้ำดึงเข้าใน ต้นน้ำให้กับลูกนี้เอาหลุดแล้วถึงหมายเลขหก เจ้าซีก็มาสกัดเอาถึงต้นน้
เลี้ยงไป
ำวางมาอยู่ที่เขาโอ๊ตลูกนี้เขาโอ๊ต พามาริมเส้น ดึงเข้าในตัดเข้าในคืนหลังมาลูกยิงแล้วครับนี้เป็นไงโอ้โหลูกนี้วาดกลางเป้าโอ้ย โอ้โห โอ้โหลุงจองไม่เล่นด้วยครับไม่เล่นด้วย
อยู่ไหมตั้งแต่
เอาละครับลูกนี้เอาลูกนี้อยู่ที่เข้าโอ๊ตครั้งหนึ่งเข้าโอ๊ตพลิกหนีมาโดนจิ้มออกไปเป็นลูกทุ่มของทีมพระนิพนธ์เอ ทีมพระนิพนธ์นะครับเอาละครับให้เจ้าอ่างเปา อ่างเปาพลิกหนีมาลูกนี้อยู่ที่อ่างเปา อ่างเปาแล้วเข้าในโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนโดน โดนตัดขาอยู่เอาลูกนี้ไปแล้วคอนเอ็นบอกว่ายังไง คอนเอ็นบอกว่าสบายสบายมาอย่างนี้โอ้โห นี่เตะมาลูกนี้ย้ายต้นน้ำพาหัวไปลูกนี้เอาอยู่ที่นาดลนาดลลูกนี้โอ้โหลูกนี้ ยังอยู่ที่เข้าวัด เข้าวัดชิกเข้ามา ยิงกองหลังของทีมสาสารเกี่ยวมาอยู่ต้นน้ำยิงลูกนี้อังเปายิงลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูของสาศาสตร์เอรับไว้ได้ ลูกนี้วางไปออกด้านข้างลูกนี้ หมายเลขห้าเตะไปข้างหน้าเลยลูกนี้อยู่ที่ต้นน้ำ ต้นน้ำจับบอลห่างไปลูกนี้เอาละหมายเลขสี่ฉกไปติดซีซีลูกนี้ ยังอยู่ครับเข้าโอ๊ตพาบอลมาเลาะริมเส้น เลาะเข้าในลูกนี้วางไว้วางมาแต่โดนลูกนี้ไม่ถึงนะครับติดหมายเลขหก ลูกนี้เอาละครับถึงคอลีนอีกครั้งหนึ่งโอ้โหได้รับบอลหลายลูกแล้ว ครึ่งหลัง